สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม และนี่ก็คือ ZD Toys EP ที่ สี่สิบเก้า ครับผม พัก Iron Man แป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ ZD Toys ลายใหม่ล่าสุดที่ออกมานะครับ ให้ทุกคนได้เก็บสะสมกันอยู่ข้างหน้านี้เลยกับ Spider Verse ครับผม เป็น ZD Toys Marvel ลาย สี่ นิ้วครับผม ซีรีส์ใหม่ครับ สาม สี่ แล้วก็ ห้า นั่นเองนะครับ ตอนนั้นมี หนึ่ง กับ สอง ออกมาแล้วที่รีวิวไป Infinity Saga เป็น Avengers ตอนนี้ Line Spider Verse นั่นเองครับ ออกมาทั้งหมด สาม ซีรีส์ สิบ ตัวด้วยกัน วางจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ทุกสาขาเลย ราคาเดิมครับตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ สาวกสไปเดอร์แมนถูกใจแน่นอนครับผม นี่ยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะ แค่เห็นจากเนี่ยหน้ากล่องมาแต่ละตัวรายละเอียดถือว่าแจ๋วเลย แล้วเหมือนว่าจะพัฒนาขึ้นจากซีรีส์ หนึ่ง สอง นะครับ สาม ซีรีส์นี้รู้สึกว่าจะมีจุดขยับเพิ่มขึ้นบิดจัดท่าได้มากขึ้น แล้วก็พิเศษครับ แต่ละตัวจะมีฐานนะครับ เอามาประกอบรวมกันทั้ง สิบ ตัวแล้วเล่นเกมอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องมาลองดู ใครที่สนใจก็สามารถนะครับ ติดตามรายละเอียดดูเพิ่มเติมได้ที่เพจนี่เลยครับ BBKidult ของเรานะ ตัวแทนจำหน่าย ZD Toys นะครับ หรือว่าไปจัดกันได้ที่ 7-Eleven เลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ซีรีส์ที่ สาม ครับผมมี สาม ตัวด้วยกันครับ Spider-Man Green Goblin แล้วก็ Venom นั่นเองครับ กล่องก็มาเป็นโลโก้อย่างนี้เลยนะ มีรูป character ของแต่ละตัวมานี่ฟูฟฟูฟฟูฟด้านข้างนะ สวยเลยเก็บกล่องนะเรียงไว้เท่ๆได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปไล่ดูกันเริ่มต้นที่ปีเตอร์พาร์เกอร์ของเรา Spider-Man ฟู Spider-Man Spider-Man นี่คือฐานนะครับผม นี่เลย ZD Toys นะ Marvel Made in China นะครับ ลิขสิทธิ์แท้นะ โลโก้ Spider-Man สวยๆเลยนะ โอ้ ปั๊มลายมานะครับ เป็นนูนๆด้วยที่ตานะ อันนี้น่าจะเป็น center อยู่ตรงกลางอ่ะพอจะเดาได้ไหมปุ๊บ นี่ แล้วก็ตัว figure ครับ สี่ นิ้ว นี่เลย Spider-Man Peter Parker รายละเอียดสีลงมา สวยกว่าตอนซีรีส์หนึ่งซีรีส์สองอีกนะ เออ นี่นะ ไหนดูจุดขยับสิเข่าฟรึดฟรึดนุ่ม อ่ะโอเค เอว มีนิดนึงนะ อ่ะโอ้ยไม่นิดอ่ะก็บิดได้เลย สามร้อยหกสิบ นี่ฟึบมือกำมานะครับ แล้วก็เป็นท่าเปลี่ยนเว็บข้อมือบิดได้ไหม ตรงนี้ข้อมือฟึดตึดตึดไม่มีนะข้อมือแต่ก็อ่ะ นี่อารมณ์แขนอยู่อย่างนี้ แต่มีข้อศอก เอ้ย นี่เจ I love you <laughs> นะฟึบหัวหมุนได้นะครับ โอเค จุดขยับถือว่าโอเคเลย บิดแขนเขินนี่หมุนได้นะเอ้ยกางได้ด้วย โอเค เฮ้ย จัดได้เยอะ จัดได้เยอะ แจ๋ว เออ นี่ไงเฮ้ย แล้วก็ลงสีมาถือว่าสวยเลยนะครับ เท้าก็จะมีรูมาให้สองข้างเลยนะครับผมก็เลือกเอาเลยว่าจะเสียบฝั่งไหน แต่มันมีแป้นมาอยู่ฝั่งนี้ก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละอ่ะ นี่ โพสไปอย่างนี้ก็ได้เท่ๆอ่า my name is Peter Parker ฟูตัวที่ สอง ครับกับ Green Goblin นี่เลยสีเขียวม่วงนะครับ ใช่เลย Green Goblin นะ อันนี้อารมณ์เวอร์ชัน comic นั่นเองนะครับ นี่หมวกมีแหลมๆมาหน้าตาก็ลงมาตาสีเหลืองมีฟงมีฟันนะก็ดูโอเคเป็น Green Goblin ไหล่ตรงนี้มีเกราะแบบเงินเงินคมๆนะครับกระสนับเข่าด้วย ถือ pumpkin bomb มาด้วยนะครับผมจุดขยับเหมือนกันเลย หัวก็หมุนบิดเล่นได้นะครับ แต่ตัวนี้นี่ไง ball joint มันจะติดไอตัวนี้นะเออแล้วก็เอวนะครับ บิดได้ ขาเขอเข่าโอเคนะจุดขยับใช้ได้ฟึบนี่อ่ะสีลงมาสวยครับ และฐานตัวนี้จะเป็นทรงนี้สี่เหลี่ยมคางหมูนะนี่เลยนะเป็นลาย Spider Web คิดว่านี่แหละแต่ละตัวมันจะต้องเอามาประกอบรวมกัน ใช่ไหมเอาสไปเดอร์แมนกลมๆอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวลองดูตอนท้ายครบ สิบ ตัวเรียงดูซิจะเป็นยังไง อืม I am Venom <laughs> สวยเลยตัวนี้นะครับมาตัวบึกล่ำมาเลย ข้างหลังมีนี่เลยโลโก้ Venom กล้ามเนื้อนะครับ สีมาดำๆเข้มๆ เทาๆ เงาๆ นิดๆนะแล้วก็อ้าปากฟันมาแบบสะใจลิ้นรับออกมาเป็น Venom อ่ะสวยเลยนะครับ ใครที่ชอบ Venom ตัวนี้น่าเก็บมากอ่ะแขนหมุน สามร้อยหกสิบ กางได้นิดหน่อย เฮ้ยแจ๋วก็ทรงก็ศอก โอ้ จุดขยับดีนะ ball joint เบิ่มเลย นี่อ่าโอ้โหเอวก็มีบิดได้ด้วย หัวตัวนี้อ่ะขยับได้อีก เอ้ย บ้าแล้ว เอ้ย ขานะครับก็ศอกโอ้ย ตัวนี้ถือว่าแจ๋วเลยซะดี เนี่ย ดูดิ ตัวเล็กๆสี่นิ้วแต่แบบโพสท่าได้แบบนี้อ้าเอ้ย โคตรกวนนะ แล้วก็ฐานมาเป็นนี่สี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะครับผม มันไม่ต้องยืนบนฐานก็ได้นะ จริงๆแล้วแต่เขาให้ฐานเอามาเล่นรวมกันเป็นซีรีส์ไงก็นะจัด pose เล่นอะไรแบบนี้นะเอ้ย กวนมาก อืมซีรีส์ต่อมาครับ ซีรีส์ที่ สี่ อีก สาม ตัวด้วยกันครับ มี Doctor Octopus Electro แล้วก็ Rhino นั่นเอง นี่เลยตัวร้ายนะครับตัวที่ สี่ ครับกับ Rhino นี่เลยเจ้าแรดของเรานะ ก็มาตัวใหญ่ๆนะนะอารมณ์คล้ายๆ Venom เมื่อกี้เลยบึกมาเลย สีก็เป็นสีเทานะครับ อ่อนกับเข้มตัดกันนะ มีตัวหนาม spike มา แล้วก็นี่เลยนะ ตัวหงอนของแรดอืมนะอ่ะหัวก็บิดได้นิดนึงนะครับ เอวมีไหมตัวนี้มีนะอึ๊บแต่เหมือนจะบิดนะได้นิดนึงไม่ได้หมุนได้อ่าแขนฟุบนี่กางออกข้อศอกอ่ะมือหมุนไม่ได้นะครับ แต่แค่นี้ก็แจ๋วแล้ว ขาก็ยกเตะได้ เข่างอได้นะเออสวยหน้าตาก็ทำมา ดีเลยนะ ยิงฟันโมโหโมโหนะครับ แล้วก็แน่นอนฐานอีกหนึ่งชิ้น ตัวนี้เราก็ฟุบ เดี๋ยวลองดูว่าต่อกันแล้วจะเป็นยังไง เออ ตัวที่ ห้า ครับผมกับ Electro นั่นเองครับ สีเขียวตัดกับสีเหลืองมาสวยงามนะ ลงสีมาคมชัดดีนะครับ ลายทรงลายเส้น หน้าตรงนี้ก็นี่เลยพลังไฟฟ้านะครับ แกะออกมาไม่ได้อ่ะหมุนบิดได้นะครับผมนี่ฟืฟแขนกลางอ่ะได้เหมือนกันครับ เหมือนเพื่อนๆข้อศอกงอได้เอวฟึบบิดได้หมุนได้ชูฟนะขาก็ยกเตะเข่างอได้กลางได้นิดนึงอ่ะก็โพสสวยๆ ฐานหนึ่งชิ้นฟึบเย้อิเล็กโทรตัวสุดท้ายของซีรีส์ที่ สี่ ครับกับ ด็อกเตอร์ Octopus นี่เลยครับ สีเขียวตัดเหลืองมานะครับ ชุดเวอร์ชัน comic ข้างหลังเห็นแล้วใช่ไหมมีรูนะ เขามีหนวดมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะก็อ้วนๆหน่อยหน้าตานะใส่แว่นยิงฟันมาก็โอเคอยู่นะครับ จุดขยับดูซิหัวหมุนฟรุฟได้สบายๆ เอวบิดได้นิดหน่อยนะครับ แขนกางได้ข้อศอกงอได้ชุบฟุบฟุบขายกเตะได้อ่ะจึดจึดจึดกางได้นิดหน่อยนะครับ ก็โพสได้ประมาณหนึ่งอ่าแต่ไฮไลท์เลยก็คือนี่เลยหนวดของ Doc Ock ครับชุดดึงสี่เส้นด้วยกันนะเดี๋ยวลองดูซิชุบเสียบเข้าไปง่ายๆ แล้วก็ดัดเล่นได้ไหมนิดนึงนะครับผมนะมาค่อนข้างแข็งนี่แต่ยาวมาเลยอ่ะลองดูสี่เส้นใส่เข้าไปฟุบคุ้มๆเลยตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะได้ part แบบนี้มาด้วยนะแจ๋วไปเลยครับ ชุ่มนี่อลังการมาก Doctor Octopus ว้าวเออเฟี้ยวดี <laughs> และซีรีส์สุดท้ายครับซีรีส์ที่ ห้า ครับอีก สี่ ตัวด้วยกันมี Miles Morales Ghost Spider เอ เค เอ Spider Gwen Spider-Man สองพันเก้าสิบเก้า Miguel แล้วก็ Scarlet Spider นี่เลยครับผมอีก สี่ ตัว แล้วก็จะทำให้ซีรีส์ Spider-Verse ครบนี่เลย เดี๋ยวมารวมประกอบฐานกัน อ่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยฟูตัวที่ เจ็ด ครับกับ Miles Morales Spider-Man ครับนี่เลยชุดดำแดงคลาสสิกนะครับ ลงสีแดงนะโลโก้ Spider-Man อะไรมาคมชัดนูน สวยงามครับหน้าตานะ body ก็เป็นแบบ Spider-Man นี่แหละนะครับผมนี่จุดขยับกลางคงกลางแขนข้อศอกงอได้เอวบิดได้ฟรุฟสามร้อยหกสิบ ขากางได้สบายสบายข้อศอกเนี่ยก็โอเคนะง่ายๆนะ Miles Morales นะครับ ฐานมาเป็นแบบนี้ธรรมดานะ ไม่ได้เป็นโลโก้ Spider-Man นะ เดี๋ยวต้องไปล้อมอยู่กับ Peter Parker กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ Miles Morales ตัวที่ แปด ครับผมกับ Ghost Spider นี่เลยนะบางคนก็เรียก Spider Gwen นะ Gwen Stacy นะครับ ก็สวยดีขาวชมพูตัดนะชุดก็คือของ Gwen เลยนะครับ แล้วก็มี hood นะ hood ขยับไม่ได้นะ ถอดออกไม่ได้ต้องคุมไว้อย่างนี้หัวก็เลยหมุนไม่ได้นะครับ แต่เอวก็บิดเล่นหมุนได้นะ แขนก็ยกหมุนกลางข้อศอกยกได้อะไรได้นะครับ ขาเตะได้ฟูนี่อ่ะ ชูฟนี่เลยนะครับ ก็โอเคนะสวยดีน่ารักดีนะครับ แล้วก็ฐานมาเป็นแบบนี้สำหรับ Ghost Spider ของเรา เย่ตัวที่ เก้า ครับผมกับ Scarlet Spider นี่เลยสวยงามสีแดงมานะครับ ไฮไลท์ก็คือเสื้อกั๊กแขนกุดนี่โลโก้ Spider-Man hoodie ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถเอา hood ขึ้นมาคุมได้นะ มีเข็มขัดกับข้อมือแล้วก็ข้อเท้าลงสีแบบเงินเงิน metallic มาสวยดีนะสีลงคมไม่มีปงไม่มีเปื้อนเลย แจ๋วหัวหมุนเล่นได้นะครับ แขนยกกลางได้นะครับ หมุนได้ข้อศอกงอเย่นะครับ เอวบิดได้ครับหมุนได้ ขากลางเล่นได้นะ อารมณ์ก็คือสไปเดอร์แมนเลย เขางอได้แบบนี้ เย่เท่ๆเลยฟิวและตัวสุดท้ายครับตัวที่ สิบ กับ Spider-Man สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับมิเกลของเรา สีออกมาแบบน้ำเงินเข้มตัดกระแดงชุดของมิเกลนะครับ ลายทรงลายเส้นนะโลโก้ชัดเจนดีนะครับ หน้าตรงหน้าตาสวยเลยนะ แล้วก็มีนี่ปีกกับครีบตรงแขนนะครับสไปเดอร์แมนนี้เป็นแบบซิลิโคนนะครับอ้อลืมบอกไปนะ วัสดุมันเป็นเหมือนอารมณ์ พี วี ซี แข็งๆนะครับผมนะโมเดลของเล่นนะ ไม่ได้เป็นพลาสติก เอ บี เอส เหมือนลายนะครับหนึ่งต่อสิบนะ ก็เล่นง่ายๆ ไม่มีตกแตกแน่นอนอ่ะจุดขยับแขนฟุบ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 เหมือนกับเพื่อนๆ เอวบิดได้นะครับชึบชึบฟุบฟุบอ่ะก็โอเคครับหล่อๆกันไปเหมือนฐานมันก็จะเหมือนกันทุกอันเลยนะครับผมมีสลักอยู่ฝั่งขวานะเราก็ล็อกเข้าไปประกอบเข้าไปแค่นี้แล้วมันก็จะเริ่มนะเป็นทรงกลมนั่นเองนะทั้งหมด เก้า อันนะครับของซีรีส์นี้นี่เลยฟึบฟึบเป็น base สไปเดอร์แมนอ่ะชึบชึบชุบอ่ะต้องยกอันนี้หน่อยแฟบนี่เชเดะนี่เลยแล้วก็จะเป็นกลมๆโลโก้ Spider Web แบบนี้นะครับ แล้วก็อันที่มาพร้อมกับ Spider-Man ชุบเราต้องประกบเข้าไปง่ายๆเลยอ่ะไม่แน่นไม่อะไรฟุบลงไป นี่ได้แล้วฐาน Spider-Man นะครับ เดี๋ยวเอา figure มาลองเรียงรวมกันสิ มาลองเรียงกันครับ เอาสไปเดอร์แมนของเราเข้าไปอยู่ตรงกลางก่อนแบบนี้นะ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่หรอก ไอตัวที่น่ากลัวเนี่ยด็อกออกนี่แหละ หนวดเนิร์ดเต็มเลยนะ เดี๋ยวต้องปรับมันดีๆก่อน จะเข้าไปอยู่ยังไง เอามันอยู่ข้างหลังนี่แหละปีเตอร์พาร์เกอร์ฟึบมันจะมีพวกตัวใหญ่ๆ อย่างเวนอมกับไรโน่ใช่ไหมเอาอยู่ห่างๆกัน เออ มันจะได้นะมี space อ่ะอิเล็กโทรแล้วมีใครกรีนกอบลินอ่าตัวร้ายนะครับผอมๆ แล้วก็ไรโน่นะครับชูเวนอมนะแล้วก็เอา ไมล์กับเกวนอืมโชเดะอ่ะสกาเลตแล้วก็มิเกลอ่ะ เรียบร้อยแล้วครับทั้ง สิบ ตัวนะ จับปรับขยับหน่อยเวนอมกินที่สุดเลย แล้วก็ด็อกออกนะครับ เจอหนวดเข้าไปแบบนี้นะ แต่ก็รวมอยู่ในฐานทั้ง สิบ ตัวได้นะครับ แบบนี้นะก็แล้วแต่เราเลยอยากจะจัดแบบไหนนะครับ พอจัดไปปุ๊บแอบงงทำไมซีรีส์สามกลายเป็นเนี่ยแบบว่า Spider-Verse นะเออมันก็ Spider-Verse รวมกัน miles Morales โผล่มา มันก็นะหลายๆคนก็ชอบ Miles อยู่แต่แอบแบบว่าน่าเป็นนะ Earth Peter Parker แล้วก็เป็นตัวร้ายนะ Six Sinister ใช่ไหมแบบขาดใครอะ Sandman ใครอีกอะ Lizard อย่างเงี้ย Kraven the Hunter อะไรเงี้ยแบบเอาตัวร้ายมาครบๆ แบบจบเป็นแบบซีรีส์ Spider-Man Peter Parker อาจจะสนุกกว่านะเออตอนนี้อารมณ์แบบว่าเอ้ยเหมือนขาดไม่ครบอะเออ ZD นะแต่คงอาจจะออกมาอีกแหละนะ น่าจะมีซีรีส์ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรก็รอติดตามกับลายสี่นิ้วนี้ได้เลยนะถ้าใครชอบ Spider-Man ก็ตามลายแทงที่บอกเลยนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคาดีจับต้องได้คุณภาพเยี่ยมนะครับ ถ้าไปแล้วมันหมดนะเขาอาจจะสต็อกไว้น้อยก็ลองเช็คหลาย ๆ สาขา หรือว่าลองถามที่เพจ บี บี Kidult ดูครับว่าสั่งตรงจากเพจได้เลยไหมครับ ไปเซเว่นแล้วเซเว่นของหมด <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวคราวหน้า ZD Toys มีอะไรออกมาอีก เดี๋ยวก็เอามารีวิวให้ดูแบบนี้เรื่อย ๆ นะครับ ที่เดิมครับ DJ Ten Smith Channel ไปแล้วครับ